สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ One Free Day คลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์พระรามเก้านะเป็นอีกหนึ่งพิพิธภัณฑ์ที่แบบว่ายิ่งใหญ่อลังการนะจัดแสดงได้แบบสวยงามมากมีหลากหลายโซนนะครับมีหลากหลายองค์ความรู้ให้เราได้เรียนรู้แถมยังมีอีกอาคารอื่นๆนะที่อยู่แถวๆนั้นก็แบบว่าให้เราได้เข้าไปชมได้เหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งพิพิธภัณฑ์ที่แบบสามารถพาครอบครัวไปเที่ยวได้โดยเฉพาะเด็กๆเนี่ยไปได้เลยนะแบบได้รับความรู้ของทางวิทยาศาสตร์นะครับดาราศาสตร์หรือว่าจะเป็นแบบว่าการศึกษาธรรมชาตินะก็แบบมีหลากหลายองค์ความรู้ให้เด็กๆได้ไปเรียนรู้แถมสนุกอีกด้วยนะครับมีความทันสมัยด้วยเดี๋ยวข้างในเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่า มาเริ่มกันที่อาคารแรกกันก่อนเลยนะก็คือพิพิธภัณฑ์พระรามเก้าอันนี้เนี่ยเขาก็เปิดให้บริการหกวันต่อสัปดาห์เท่านั้นจะหยุดแค่วันจันทร์วันเดียวนะครับก็สามารถเข้าชมได้ตั้งแต่วันอังคารจนไปถึงวันอาทิตย์เลยเข้าชมได้ตั้งแต่เวลา เก้าโมงครึ่งจนไปถึง ห้าโมงเย็นสำหรับวันเสาร์อาทิตย์นะครับส่วนวันอังคารถึงวันศุกร์เนี่ยก็เข้าชมได้ตั้งแต่ เก้าโมงครึ่งถึง สามโมงนะครับถ้าวันธรรมดาเนี่ยเขาจะปิดเร็วหน่อยนะครับ และในส่วนของค่าเข้าชมเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าถูกมากๆนะเพียงแค่คนละสองร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับสามารถเดินได้ทุกโซนเลยนะที่อยู่ภายในอาคารนี้นะครับคือถูกมากเพราะว่าเขาต้องการให้คนไทยเนี่ยได้แบบว่ามาเรียนรู้นะเกี่ยวกับแบบว่าวิทยาศาสตร์นะครับแล้วก็พวกแบบว่าศึกษาธรรมชาติต่างๆนะครับ อย่างตรงนี้ก็จะเป็นเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนโลกนี้นะครับตั้งแต่แบบสมัยก่อนยุคดึกดำบรรพ์เลยนะตั้งแต่แบบพวกที่เป็นแพลงก์ตอนเลยนะครับพัฒนาการจนเป็นแบบยุคไดโนเสาร์แล้วก็มาเป็นแบบยุคที่เป็นมนุษย์ปัจจุบันนะก็แบบหลายพันล้านปีมากๆเลยนะครับเขาก็แบบรวบรวมนะการเติบโตของการเปลี่ยนแปลงนะครับสายพันธุ์ของสิ่งมีชีวิตต่างๆบนโลกนี้นะก็คือแบบว่าสวยมากนะได้รับความรู้เยอะมาก โซนต่อมาก็จะเป็นเขตพื้นที่แบบเขตหนาวนะครับก็จะเป็นแบบพวกโซนขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้เขาก็จะแบบแสดงแบบการใช้ชีวิตที่อยู่ในพื้นที่หนาวๆมากนะว่าแบบว่าเขาแต่งตัวกันยังไงแล้วก็แบบมีสัตว์อะไรบ้างนะครับที่อยู่ในแบบเขตหน้าหนาวนะแล้วก็แบบมีซากแมมมอธนะครับให้ดูแบบเป็นแบบของจำลองแล้วก็แบบการแต่งกายนะครับของคนที่อยู่ในเขตหนาวมากๆเขาแบบแต่งตัวกันยังไง โซนต่อมาก็จะเป็นโซนของพื้นที่เขตร้อนเขาก็จะจำลองแบบพื้นที่ที่เป็นแบบว่าทะเลทรายนะครับก็จะมีการแบบจัดแสดงพืชพันธุ์ต่างๆที่สามารถอยู่ได้ในเขตนี้แล้วก็แบบว่าสัตว์ต่างๆนะครับรวมไปถึงวิถีชีวิตนะของชาวที่แบบว่าอยู่ตามทะเลทรายนะครับ แล้วว่าที่นี่นี่จัดแสดงได้อย่างสวยงามเลยนะครับ อย่างตรงนี้นะเป็นการจัดแสดงจำลองสัตว์ต่างๆนะ เอามารวมกันคือแบบวางได้สวยดีนะครับ แล้วก็แบบแสงสีเนี่ยคือแบบสวยงามมากๆนะครับ เดินต่อมาเรื่อยๆนะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบโซนที่ให้ความรู้เกี่ยวกับดินนะครับ อันนี้เนี่ยก็จะมีแบบว่าดินประเภทต่างๆเลยนะ ที่แบบว่าจะมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ แล้วก็เราเนี่ยคนไทยเนี่ยเราใช้ประโยชน์จากดินทำอะไรได้บ้างนะครับ อย่างตรงนี้เนี่ยก็มีแบบเอาดินเค็มนะมาทำเกลือนะครับ พอเดินออกมาตรงนี้จะเป็นโซนใกล้ๆทางออกนะครับ เขาก็จะมีการแบบว่าทำเป็นคล้ายๆกับป่านะ แล้วก็แบบมีแม่น้ำไหลผ่านนะครับ เป็นการจำลองระบบนิเวศนะ เกี่ยวกับการไหลเวียนของแม่น้ำนะครับ แล้วก็เป็นการแบบที่มาของน้ำนะ ว่าแบบมันมาจากแบบการฝนตก แล้วก็แบบไหลลงมานะครับ จากภูเขานะ ตรงนี้เนี่ยก็แบบมีการสร้างน้ำตกจำลองภายในอาคารด้วยนะครับ คือแบบสวยงามมากๆเนี่ยแล้วเราสามารถแบบเดินเล่นถ่ายรูปได้นะครับ พอมาถึงตรงนี้ก็ใกล้จะถึงทางออกแล้วนะ เราก็แบบเดินลอดนะครับ ใต้น้ำตกนะครับ ตรงนี้ก็ทำคล้ายๆถ้ำแบบทางเดินใต้น้ำตกนะ เดี๋ยวเราจะไปต่อที่อีกอาคารหนึ่งกัน อาคารต่อมาก็คือพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาตินะครับ ที่นี้ก็จะเหมือนกันก็คือปิดวันจันทร์นะครับ ทำการก็คือ หก วันเท่านั้นนะ ตั้งแต่วันอังคารจนไปถึงวันอาทิตย์นะครับ ส่วนเวลาให้เข้าชมเนี่ยช่วงวันธรรมดานะ ตั้งแต่วันอังคารจนไปถึงวันศุกร์นะครับ ก็เข้าได้ตั้งแต่ เก้าโมงครึ่งจนไปถึง สามโมง ส่วนเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาก็จะปิดช้าหน่อยนะ ก็สามารถเข้าชมได้ตั้งแต่ เก้าโมงครึ่งจนไปถึง ห้าโมงเย็น ค่าเข้าชมคือแบบว่าถูกมากเพียงแค่ หนึ่งร้อย บาทนะครับ เท่านั้นยังไม่พอยังสามารถเข้าชมได้อีก สอง อาคารนะ นั่นก็คืออาคารที่เป็นพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยานะครับ กับพิพิธภัณฑ์เทคโนโลยีสารสนเทศ สาม ตึกเนี่ยก็คือจะมีแบบว่าใช้ตั๋วใบเดียวกันเลยนะครับ จ่ายแค่ครั้งเดียวเข้าได้ถึง สาม อาคารนะครับ ก็เก็บตั๋วไว้ดีๆนะครับ ใช้ในการเข้าอีก สอง อาคารที่เหลือ ภายในอาคารนี้เนี่ยเขาก็จะจัดแสดงเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีต่างๆนะครับ ให้ความรู้ทางด้านนี้เลยนะ แล้วก็เด็กๆเนี่ยสามารถแบบร่วมเล่นร่วมสนุกนะครับในบางจุดได้นะ เขามีแบบว่าพวกแบบให้เด็กนะครับได้แบบไปสัมผัสหรือว่าร่วมเล่นเกมนะครับ เด็กก็จะแบบสนุกกับการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ต่างๆนะ แล้วก็แบบมีความรู้วิทยาศาสตร์หลายๆแบบแขนงเลยนะครับ ให้เราได้เรียนรู้รวมไปถึงแบบเสียงนะ หรือว่าแบบวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับร่างกายของมนุษย์นะครับ หรือว่าแบบเกี่ยวกับเทคโนโลยีต่างๆ ตั้งแต่แบบสมัยก่อนนะจนไปถึงปัจจุบันว่าแบบมีการพัฒนาอะไรบ้างนะ แล้วก็แบบชั้นบนๆนะครับ เขาก็จะมีการแบบว่าจัดแสดงเกี่ยวกับแบบภูมิปัญญาไทยนะ แล้วก็วิถีชีวิตของชาวไทยนะครับ ในสมัยก่อนว่าแบบ เขาแบบดำรงชีวิตยังไงมีการแบบใช้เครื่องไม้เครื่องมืออะไรมาบ้างนะครับแล้วรวมไปถึงแบบภูมิปัญญาไทยแบบในการย้อมสีนะครับพอถึงทางออกเนี่ยก็จะเจอกับแบบร้านขายของที่ระลึกก็จะมีของเล่นนะครับแล้วก็แบบเครื่องมืออุปกรณ์นะครับเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ให้แบบว่าเด็กๆเนี่ยได้ลองแบบได้ลองเรียนรู้นะครับแล้วก็มีพวกแบบหนังสือนะแบบว่าให้ความรู้ต่างๆนะที่แบบว่ามีตัวการ์ตูนนะเด็กๆเนี่ยสามารถแบบว่าเรียนรู้ต่อหลังจากที่แบบเข้าชมพิพิธภัณฑ์แล้วยังได้เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะมีแบบจุดร้านขายกาแฟนะครับหรือว่าจะเป็นแบบพวกร้านอาหารนะก็มีอยู่ในตึกนี้ด้วย อาคารต่อมาก็คือพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยานะครับอันนี้เนี่ยก็ค่าเข้าหนึ่งร้อยบาทก็คือใช้บัตรใบเดิมได้เลยนะครับอันนี้เนี่ยเขาก็เปิดทำการหกวันต่อสัปดาห์เช่นกันนะก็คือปิดทุกวันจันทร์นะครับแล้วก็เปิดให้ทำการตั้งแต่วันอังคารจนไปถึงวันอาทิตย์ในวันอังคารนะครับจนไปถึงวันศุกร์เนี่ยพวกที่เป็นวันวันธรรมดานะครับเขาก็จะเปิดตั้งแต่เก้าโมงครึ่งจนไปถึงสามโมงนะครับส่วนเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะปิดเย็นหน่อยนะครับก็คือเปิดตั้งแต่เก้าโมงครึ่งจนไปถึงห้าโมงเย็น โดยความรู้ส่วนใหญ่ของอาคารนี้นะเขาก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตต่างๆนะครับสัตว์สายพันธุ์ต่างๆรวมไปถึงการวิวัฒนาการตั้งแต่ยุคแบบดึกดำบรรพ์จนมาถึงปัจจุบันว่าแบบว่ามีการแบบพัฒนายังไงบ้างนะครับไม่ใช่แค่นั้นนะรวมไปถึงพืชพันธุ์ต่างๆด้วยนะครับ อ่าแล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องที่เขาแบบสตาฟนะสัตว์ต่างๆนะครับรวมไปถึงเก็บแบบพวกเปลือกหอยหรือว่าแบบกระดูกต่างๆนะให้เราได้ชมนะครับว่าแบบว่าอ่าลักษณะโครงสร้างของสัตว์ต่างๆเนี่ยเป็นยังไงแบบบางตัวเนี่ยหาดูยากมากเลยนะครับเขาก็แบบใส่แบบขวดโหลดองเอาไว้นะให้เราได้ศึกษาเกี่ยวกับแบบกายภาพของสัตว์ต่างๆนะครับ โซนถัดมาก็จะจัดแสดงเกี่ยวกับโครงกระดูกนะของสัตว์ประเภทต่างๆนะครับทำให้เราได้เห็นแบบว่ากระดูกนะของสัตว์แต่ละชนิดนะก็แบบมีความแบบแตกต่างกันอย่างยีราฟอันนี้นะครับก็คือแบบใหญ่มากนะที่แบบคอยาวมากๆเลยนะครับส่วนตรงนี้นะก็เป็นแบบกระดูกของงูคือแบบว่าเรียงกันสวยงามมากนะแต่ก็ดูน่ากลัวเหมือนกันนะครับแล้วก็มีชั้นสองนะขึ้นไปข้างบนเนี่ยก็จะเป็นการจัดแสดงเกี่ยวกับสัตว์ที่มีเขาต่างๆนะครับก็แบบว่ามีหลากหลายสายพันธุ์เลยนะเสียดายมากเลยว่าบางสายพันธุ์เนี่ยได้สูญพันธุ์จากประเทศไทยไปแล้วนะครับอันนี้เนี่ยเราก็แบบขึ้นมาชมความสวยงามของสัตว์เขาต่างๆที่ด้านบนกัน อาคารต่อมาก็คือพิพิธภัณฑ์เทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ อันนี้เนี่ยก็ใช้ตั๋วใบเดิมได้เลยนะที่เราซื้อมา หนึ่งร้อย บาทนะครับ ที่เราบอกว่าสามารถเข้าได้ สาม อาคารนะ ก็คืออาคารนี้เนี่ยนับเป็นหนึ่งในนั้นด้วยนะครับ แล้วก็ที่นี่ก็เหมือนกันนะ เปิดให้บริการนะครับ หก วันต่อสัปดาห์ จะหยุดทุกวันจันทร์เท่านั้นนะครับ แล้วก็วันธรรมดาเนี่ยวันอังคารจนไปถึงวันศุกร์นะ ก็เปิดให้เข้าชมตั้งแต่ เก้าโมงครึ่งจนไปถึง สามโมงนะครับ ส่วนวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะปิดช้าหน่อยนะครับ ก็เริ่มเข้าได้ตั้งแต่ เก้าโมงครึ่งจนไปถึง ห้าโมงเย็นเลย ภายในอาคารนี้เขาก็จะจัดนิทรรศการเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ ก็จะให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับ การเป็นมานะครับ ประวัตินะการสื่อสารของคนเรานะ ตั้งแต่แบบสมัยแบบยุคดึกดำบรรพ์จนมาถึงแบบยุคปัจจุบันเลยว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างนะครับ เราเห็นเนี่ยเราก็รู้สึกว่าแบบโอ้โหมนุษย์เนี่ยพัฒนาอะไรหลายๆอย่างไปเยอะนะ จากเมื่อก่อนที่แบบว่าใช้นกพิราบนะครับในการส่งข่าวสารนะพอเดี๋ยวนี้ก็คือแบบใช้มือถืออินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับ ก็แบบว่าเราได้เห็นแล้วก็เรียนรู้นะว่าแบบช่วงเวลาต่างๆนะครับ เขาแบบวิวัฒนาการอะไรไปบ้างนะ อันนี้เนี่ยก็คือคอมพิวเตอร์เครื่องแรกของมนุษย์เลยนะครับ คือแบบว่าใหญ่มากนะ ที่โซนนี้ก็จะเป็นการแสดงเกี่ยวกับแบบว่าวิวัฒนาการของเกมนะครับ ตั้งแต่สมัยก่อนจนมาถึงปัจจุบันเราก็สามารถลองเล่นได้ด้วยนะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะเก็บแบบเครื่องมืออุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆนะครับ ตั้งแต่แบบสมัยก่อนจนมาถึงปัจจุบันเลยก็จบลงแล้วนะครับ คลิปนี้ส่วนคลิปหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหนฝากติดตามตอนต่อไปกันด้วยนะครับ หากใครที่ชื่นชอบคลิปของเราฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง One Free Day ใน YouTube ด้วยนะครับ หรือว่าใครต้องการจะอ่านรีวิวสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆเข้าไปดูได้เลยใน Facebook One Free Day เพจท่องเที่ยว หรือว่าใครนะครับจะดูคลิปแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวแบบสั้นๆนั้นดูได้เลยใน TikTok One Free Day หรือว่าใครนะครับต้องการจะดูมุมถ่ายรูปสวยๆเนี่ยเข้าไปดูได้เลยใน ไอ จี เต้ underscore ธนิต